สวัสดีค่ะครูแทมมี่นะคะ วันนี้นะคะครูแทมมี่จะมาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า เมื่อวัยรุ่นนะคบเพื่อนไม่ดี เราจะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องเปิดใจนะคะที่จะรู้จักเพื่อนของลูก โดยที่เราเนี่ยจะไม่ตั้งป้อมไว้ก่อนว่าเพื่อนของลูกคนนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยต้องไม่ไม่คิดแบบนั้นนะให้โอกาสพวกเขาคือกลุ่มเพื่อนๆของลูกนะได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้ทำงานร่วมกันนะเพื่อที่เราจะได้มองเห็นมุมดีๆของเพื่อนของลูกๆเรานั่นเองนะคะฉะนั้น ตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยย่อมมีข้อดีที่แตกต่างกัน มันจะเป็นการดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าการที่เราได้ทำกิจกรรมกับกลุ่มของเพื่อนของลูกแบบนี้จะทำให้เราสามารถพัฒนาวัยรุ่นทั้งกลุ่มนั้นไปด้วยกันเลยนะอย่างนี้เจ๋งมากๆนะคะ ข้อต่อไปคืออย่ารีบสรุปหรือว่าด่วนแจกแจงความไม่ดีของเพื่อนลูกนะอาจจะคุยกับลูกว่าเพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีข้อดีอะไรหรือว่ามีข้อเสียตรงไหนเพื่อที่จะฝึกให้ลูกเราเนี่ยได้แยกแยะนะคะแล้วก็เราเองก็ชักจูงว่าโอเคนะวันนี้ถ้าเขามีข้อไม่ดีแบบนี้หรือมีเพื่อนที่มีพฤติกรรมไม่ดีแบบนี้ เราหรือว่าตัววัยรุ่นเองนะควรจะวางตัวยังไงหรือว่าควรจะระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะค่อยๆพูดค่อยๆคุยกับลูกนะคะอีกข้อหนึ่งคือเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องเป็นที่ปรึกษาให้ลูกเพราะจริงๆแล้ว <clears throat> เวลาที่ลูกพูดหรือเล่าบางอย่างให้ฟังเนี่ยเราอย่าคิดแทนลูกคือส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นประมาณนั้นนะบางครั้งลูกพูดหรือเล่าอะไรฟังเราจะคิดแทนไปแล้วนะคือต้องให้โอกาสให้ลูกเราเนี่ยได้คิดนะได้แก้ไขหาทางออกจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้จะทำให้ลูกเราอ่ะได้พัฒนาความคิดของเขาด้วยได้แยกแยะนะโดยใช้เหตุใช้ผลมองถึงว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะโดยมีพ่อแม่อย่างเรานะคอยดูแลนะและให้คำปรึกษากับลูกเราเพราะวัยรุ่นเองอ่ะถึงแม้การที่เขาใช้ชีวิตหรือเขามีสังคมต่างๆยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังต้องการอ่ะความมั่นใจจากพ่อแม่อย่างเราอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะที่สำคัญนะคะอยู่เคียงข้างลูกนะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีของเขารับฟังเขานะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ